ว้าว เสร็จแล้วพี่น้องนึ่งปลาเสร็จแล้วจ้าร้อนๆจ้า น่ากินบ่จ้า นึ่งปลาสุกแล้วมาปรุงมะเขือกันต่อนะคะ เราก็ใส่ผงชูรสลงไปจ้าพริกลงไปเด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันเด้อจ้า น้ำปลาลงไปพี่น้อง พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า จากซุปมะเขือเสร็จปลานึ่งเราก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้า ตามด้วยพริกน้ำปลายั่วยวนใส่กระเทียมหอมหอมอร่อยอร่อย กะหล่ำปีนึ่งมะเขือ กินกับป่นหรือซุปมะเขือ แซ่บแซ่บมาเด้อน่ากินใช่ไหมล่ะจ๊ะ ตามด้วยผักกาดอีหินหรือผักกาดเขียวปีบ้านเราเรียกน่ะเอง เป็นตะกินบ่พี่น้อง แตงกวามะเขือกระติบข้าวเหนียว เต็มกระติบยั่วยวน พูดแล้วก็มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อ